ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
สงครามความอร่อยเดินทางมาเพิ่มเชื้อเพลิงของความอร่อยกันที่ตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะและสงครามการแก้มือครั้งนี้อยู่ในการดูแลของนักร้องนักแสดงมากความสามารถคุณเจเน็ตเขียว
สวัสดีค่ะเจเน็ตเขียวค่ะวันนี้เขียวอยู่ในรายการสงครามความอร่อยอีกแล้วค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่ตลาดเทศบาลสองค่ะวันนี้แน่นอนที่สุดทีมที่จะเข้าแข่งขันทั้งสองทีมเป็นใครกันบ้างเมนูอะไรบ้างเราไปทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ
มาเริ่มกันที่ทีมเครื่องเทศก่อนเลยค่ะได้คุณกิติยานีและคุณกัญญกรจากร้านกัสโซเพชรบูรณ์ที่ขอมาแก้มือในสงครามความอร่อยอีกครั้ง ส่วนทีมพริกแกงนะคะที่มีคู่แม่ลูกอย่างคุณสุภลักษณ์และคุณแม่สายรุ้งจากสายรุ้งโต๊ะจีนเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้อีกครั้งเช่นกัน ถึงเวลาการจ่ายตลาดกันแล้วเริ่มกันที่ทีมเครื่องเทศใช้ความชำนาญในการเลือกซื้อวัตถุดิบที่มีอยู่ในสายเลือดจึงทำให้เรื่องการเลือกหาวัตถุดิบนั้นเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับพวกเขาทั้งสองคน
พ่อค้ามีกุ้งฝอยไหมพ่อค้า กุ้งฝอยทอดอ่ะ เอาแป้งแล้วก็เอาน้ำมันพืช เฮียคะ น้ำมันพืชขวดนึงค่ะแล้วก็แป้งถุงนึง
ซื้ออะไรครับผม
ซื้อแป้งกับน้ำมันพืชค่ะ
ซื้ออะไรต่อครับผม
ซื้อผักค่ะ
ใช่ครับ
ซื้อปลาหน่อยจ้า ปลาแร่อะค่ะ เอาไปทอดอะค่ะ ปลาสดๆเลยนะคะวันนี้ เราใช้วัตถุดิบสดใหม่ทำอาหาร
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่ง
ปลานี่ทำอะไรอะ
ปลาทอดสมุนไพรสดจ้ะ
เดือนจนครบรสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของ
กี่บาทคะ ร้อยหนึ่งจ้ะ
ได้ของครบแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ เราจะไปทำอาหารอร่อยๆรับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะ
ใส่ตะกร้าเลยค่ะ ได้ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย
ลิงจักจักรักจริงๆนะคะ เมื่อมีผู้เข้าแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการ เราไปทำความรู้จักกับท่านคณะกรรมการกันดีกว่าค่ะ
มันก็เรื่องของใครตอบออกไปไม่จบ อยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อม
และผู้ที่จะชี้ชะตาความอร่อยของเราในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุนันท์นิยมเพ็งและทีมงานกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ร่วมตัดสินสงครามในครั้งนี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมทั้งสองทีมตั้งใจหาเลือกซื้อวัตถุดิบกัน อยากรู้จังเลยว่าเมนูอะไรนะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ความอร่อยของคุณขนาดไหนเรามาไฟกันได้สงครามนี้ไม่จบ
ที่แบบไปป่าแดง
ป่าแดงต้องทาน
ต้องมีปลาเผาแล้วก็กุ้งทอดค่ะ
มัน
อาหารว่างที่อร่อยที่สุดคือกุ้งทอดนะคะ
โอ้อันนี้ของเขาแน่นอนอยู่แล้วเรื่องลือเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อ่ามาทำให้เรากินวันนี้นี่ไม่ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ๆจ้ะ
งัดเมนูเด็ดมาสู้กันเลย นี
สง่ครามความอร่อย Delish War War
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สงครามความอร่อยเริ่มขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ทีมเครื่องเทศเราให้แก้มือนะคะครั้งนี้เครื่องเทศพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จะตอกย้ำความพ่ายแพ้หรือจะชนะเขาคะวันนี้
ชนะค่ะ
ต้องชนะอย่างเดียวนะคะทีมทีมพี่แกงเป็นไงคะพี่แกงสู้ไหมคะ
สู้
ชนะมาแล้วไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่
พร้อมไหมคะทั้งสองทีมเราให้คุณแก้มือเราให้คุณสู้ต่อเพราะฉะนั้นเริ่มค่ะ
และเมนูของทีมเครื่องเทศก็ทำเป็นเมนูกุ้งทอดป่าแดงของกินท้องถิ่นของเพชรบูรณ์มาต่อกรกับทีมพริกแกงค่ะ และเมนูที่ทีมพริกแกงได้นำเสนอในวันนี้ก็คือเมนูปลาทอดสมุนไพรที่หอมหวานจากเนื้อปลาและเครื่องสมุนไพรเป็นที่สุด
นี่ค่ะเจนุ่นคะวันนี้เมนูอะไรคะเจนุ่น
กุ้งฝอยทอดปลาแดงค่ะ
กุ้งฝอยทอดป่าแดง <laughs> เราจะได้กินกุ้งฝอยแล้ว อันนี้แบบนี่ต้องซอยแบบ สูตรเหรอคะ ต้องซอยเล็ก ๆ เนี่ย เอาไว้อ๋อไว้ตกแต่งให้จานสวย แต่รสชาติอยู่ที่เจนุ่นใช่ไหมคะอ่าเจนุ่นขาวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มที่กับอืมกุ้ง
ค่ะ พกมาเต็มร้อยค่ะ
อ่าเต็มร้อย กุ้งกุ้งกุ้งป่าแดงกุ้งทอด
กุ้ง กุ้งกุ้งฝอยทอดปลาแดงค่ะ
กุ้งฝอยทอดป่าแดงอืม นี่สูตรนี้ไม่กลัวใช่ไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
เราต้องแก้มือสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ตอกย้ำเราไม่แพ้นะคะ
ไม่แพ้ค่ะ
เราต้องตอกย้ำความชนะเอาคืนค่ะวันนี้ต้องเอาคืนนะคะ
เอาคืนค่ะ เอาคืน
สู้ๆเย้
สู้ๆค่ะ
เจ๊สายรุ้งกับน้องเฟิร์นนะคะกำลังขมักเขม้นวันนี้เมนูอะไรคะวันนี้
ทอดปลาสมุนไพรสดค่ะ
ทอดปลาสมุนไพรสดค่ะสาวน้อยทอดปลาสมุนไพรสดต้องให้ลูกทำเหมือนเดิมนะคะรสชาติจะได้อืม
ค่ะอร่อยค่ะ
เป็นไง โอ้ยตากล้องเรามือสั่นแล้วนะ โอ้ยสั่นแล้วสั่นอีกนะคะอืม สูตรเด็ดเลยเหรอคะ
ค่ะปลาทับทิม
สดสด เอาไปทอดแล้วยังไงอีกคะ
แล้วเราก็มาเคี่ยวน้ำจิ้มค่ะ
เคี่ยวน้ำจิ้ม
สำหรับราดค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
คณะกรรมการอยากจะชิมเมนูไหนมากที่สุดคะ
โอ้อยากชิมทั้งสองเมนูเลยค่ะ กุ้งทอดนี่ก็สุดยอดนะคะ แล้วก็ปลาทับทิมสมุนไพรนี่ก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อค่ะ อร่อยทั้งสองอย่างค่ะ
อ
นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันค่ะ
ืม นี่ป้านวลอยากชิมอะไรคะ
โอ้โฮ ดูลี ลา แล้วอยากชิมทั้ง สอง อย่างเลยค่ะ
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
รู ดูแล้วฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ
อยากชิมทั้งสองอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อกุ้งฝอยก็อร่อยนะคะ แล้วก็ปลานิลทอดสมุนไพรก็อร่อยค่ะ
อืมอาหารจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
อยู่ในใจนี่อยากชิมอะไรมากที่สุดตอนนี้
กุ้ง กุ้งทอดค่ะ
อืม
เพราะว่า เพราะว่า มันจะเป็นที่ ที่แบบไปป่าแดง
ปลาแดงต้องทาน
ต้องมีปลาเผา แล้วก็กุ้งทอดค่ะ
มัน
อาหารว่างที่อร่อยที่สุดคือกุ้งทอดอะค่ะ
โอ้อันนี้ของเขาแน่นอนอยู่แล้วเรื่องลือเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อ่ามาทำให้เรากินวันนี้นี่ไม่ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ๆ
งัดเมนูเด็ดมาสู้กันเลย
จ้ะ
นี่จะลองอะไรคะวันนี้วันนี้
ชอบชอบทานทั้ง สอง เมนูเลยนะคะ ค่ะ
ปลาปลานี่ก็ได้สุขภาพนะคะกุ้งก็ได้ความหอมความกรอบ่
ใช่ปลาก็สุขภาพกุ้งก็ใช
นี่เราต้องรอว่าทั้งสองทีมทำเสร็จปั๊บท่านคณะกรรมการได้ชิมและตัดสินกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เชื่อเฉือนกันด้วยฝีมืออย่างสุดฤทธิ์ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการทั้งสามที่เป็นผู้ตัดสินแล้วนะคะ
และแล้วสองเมนูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านคณะกรรมการพร้อมชิมไหมคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่น
ค่ะตอนนี้คณะกรรมการพร้อมแล้วที่จะให้คะแนนนะคะเรามาดูกันว่าคะแนนทีมไหนจะเยอะที่สุด ยกป้ายค่ะ อ่าทีมเครื่องเทศชนะค่ะ
และผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศค่ะ เอาชนะไปด้วยฝีมือจากเมนูท้องถิ่นทำให้แก้มือไปได้สำเร็จขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
กุ้งทอดป่าแดงนะคะที่เลือกนะคะ เพราะว่ากุ้งมีความสดนะคะ แล้วก็กุ้งทอดป่าแดงเนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อพื้นเมืองนะคะ ทุกท่านถ้ามาต้องชิมนะคะ กุ้งทอดป่าแดงอร่อยมากค่ะ
เราต้องขอขอบคุณเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ค่ะตลาดเทศบาลสองตลาดเพชรพัฒนาสกายวินรีสอร์ทบีไฮเขาค้อรีสอร์ทเดอะดีโฮเทลแกนกกกอดเขาค้อรีสอร์ทค่ะเวลาหมดหมดเวลาแล้วนะคะเจเน็ตเขียวทีมกรรมการและทีมเครื่องเทศพริกแกงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสงครามความอร่อยลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War.